สวัสดีครับ ผมเอ็กซ์อุดรปากแปรนะครับ สวัสดีครับผมเอ็กซ์อุดรปากแปรนะครับวันนี้ก็ มาเบิ่งนะครับว่า สภาพครัวเป็นไงครับเฮ็ดแนวกินยังไงต่อครับไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับวันน้อยวันโลเฮ็ดมาม่ากินครับนี่ มีกุ้งแช่น้ำปลาอุตส่าห์โดนๆได้กินที่อะอย่างนั้นเนาะ ยังสีแดงยังสี มีนี่โอ้สุดยอดครับนี่ ทนดีจริงๆอันนี้ใช้มานานแล้วก็ใช้ต่อไปนะครับเพราะว่าแบบ เป็นของดี เหมือนแบบแค่หลุดนะผมก็ยังต่อได้ต่อ มา
แยกไปร้านผัดตำปลา
พี่อยู่ในร้านไหมพี่อีกอันหนึ่ง บ้าน
มุมนี้อาจจะคุ้นเคยนะครับตอนทำ กุ้งถังนะครับ
นี่นะ
จำได้ไหมครับ
แจ้งไปเอา
มันเก่าแล้วนะครับ คลิปนั้นก็ กี่วิวนะ
ถือ
คลิปนั้นกี่วิวนะ
จับจับนี่
คลิปนั้นกี่วิว
ไม่รู้อะวัด <laughs> ไปดูแล้ว
บูชาครับกำลังแกะห่ออะไรเทียนครับ กำลังแกะห่อเทียนครับ บาดแผลครับ บูชาครับ
ถุงขยะอยู่นี่ไปเตะ
อยู่หลังพ่อครับ
ไทยพ่อกระเทินเหรอวัด
ให้พ่อ ฉลามไม่ชอบงับคนงับครับ ส่วนผมไม่ชอบคนงับงับงับ
แป๊บนึงครับไหนว่าง
แค่บอกรักคุณครับ
เทพปวด ล้ำมามาโชว์ดูคือในนั่นน่ะล้ำมามาโชว์ดู โอ้ฟังมาถ่ายที่นี่ก่อน
เอาหนู เอาถ่ายบ่นี่
ถ่ายนี่เมียว่าเขากล้องบ่ได้
ถ่ายกับบ่เป็นหยังดอกอันนี้มันบ่มียี่ห้อ
เอา
มันบ่มีสลาก
อ๋อคือบักเซติงลิงอะนะ
บ่ยังอยู่บ่หลายดอกแต่ว่าก็พอใส่อยู่
เนี่ยเอฟเอ คือว่าอันตอนถ้าแต่ถ่ายคลิปนี้เพิ่นส้มมาก ไม่เหลี่ยมอยากถ่ายคลิปปุ๊บ
อ่า
ว่าส้มเลย
เอาเพิ่นก็ต้องอาบน้ำแต่งตัวจังหน่อยเพิ่นขอกองหาสาวๆ FC เพิ่นตัว
กลายเป็นคนใหม่เลย
เพิ่นน่ะ คนใหม่เลย
เก็บอันนี้ใส่ถุงขยะ
อันนี้เนาะ เหมือนคนใหม่เลย นะครับพอลุงเดี๋ยวสิมาไล่หรือสิมาทายอย่างทุกคลิปนะครับก็สิอาบน้ำแต่งตัวจังหน่อยท่าคงท่าครีมท่าแป้งนะครับ
ถ่ายแรกๆนะกับบ่ค่อยขาวเลยนะส้มๆ
ในกล่อง กล่องมันเพิ่มไหม
แม่ครับ
ที่ได้เป็นแต่ออกจากกันบ่ล่ะ ก็แต่ออกจากกันบ่ล่ะ
ออกอีหยัง
จุ่มจิ้วมัน
ออก ไม่ได้ออก
เอานะครับนี่ มื้อนี้ นี่ครับ กุ้งแช่น้ำปลาได้มาส่ำนี้ก่อนครับมื้อนี้ โดนๆ ได้กินเทื่อครับ
หาโดน
นะครับ ครับ อ่ะ เพิ่มความเร็วไปครับเนี่ย
ตอนนี้มาม่าเผ็ด มาม่าของผมจะได้ปรุงลงแล้ว เผ็ดจัดจ้าน
เผ็ดจ้านถึงใจ
ไม่เค็มไม่หวาน แต่มันนัวมาก กินกุ้งล็อบสเตอร์ เน้นๆ ทำอะไรก็อร่อยไปหมดแหละ ใช่ไหมพี่เนย ทำอะไรก็หมดอร่อยไปหมดแหละ ก็ผมทำอาหารเป็น อุ้ย อุ้ย เส้นผมใครเนี่ย พี่เนย อยากลองชิมไหม รสนี้อร่อยสุด อร่อยมากเลย รสนี้อร่อยมากเลยนะ อยากลองกินไหมลูก มันไม่เผ็ดนะ มันจะอร่อยมากเลย พี่เนยลองกินไหม เดี๋ยวป้อน
นั่งลงทีหลัง
อร่อย รสสไปซี่ รส เอ้ย ล็อบสเตอร์ สไปซี่ ล็อบสเตอร์ แบบแห้ง สไปซี่ ล็อบสเตอร์แบบแห้ง สไปซี่ ล็อบสเตอร์แบบแห้งนะครับ อร่อยไหม ชิม ไม่เผ็ดหรอก ชิม ชิม ชิม
มันจะหายได้เส้น กินไปเลย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ็กซ์อุดรปากแปรนะครับ มื้อนี้ก็มาเนี่ยครับ นี่มีกุ้งแช่น้ำปลานะครับ ที่โดนๆ ได้กินครับ กับ
มะระ
มะระขี้นกโมเมนต์ได้แล้วครับ
กินได้ปะ
โน่ โน่
กับยังนี่ครับ กับยังวันอะไร
มาม่าเผ็ด สไปซี่
เบื่อ
ล็อบสเตอร์
เดี๋ยวโมเมนต์สปอนเซอร์ บอกแต่มาม่าเผ็ดกับพ่อแล้วน้ำจิ้มไอ้ต่ำเชฟยังเนี่ย
เชฟเนยกระทะ
โอ้ยแค่
เชฟอ้วน
แตก
ความก็
เชฟเนยกระทะแตก
เชฟอ้วน
เชฟอ้วนโคกแตก
เฮ็ดแบบพริกเฮียแล้วก็หยิบมาใส่อีกกันเนาะเนี่ย เอามาลองเบิ่งนะครับนี่ โอ้ เผ็ดได้นี่เบิ่งช่วงนี่ น่าเฮ็ดได้ก็เฮ็ดแต่เผ็ดได้นี่
กินพร้อมกัน
นั่นว่าเชฟอ้วน
กินพร้อมกัน
นะ
เอามาลาใส่น้ำอย่าซีดค่ะได้บักหน่อย
ไม่กินบ่ได้อีหลีกินเมื่อนั้นหรอ
มันบ่เอากะหล่ำ
อ่ะหนึ่ง
นั่นเลยได้ล่ะถุงกะหล่ำ
สอง
นั่นเอ็กถุงกะหล่ำข้างหลังอีก เอ็กถุงกะหล่ำ
บูด
จะบอกว่า มันสุดยอดมากเลยครับผม
ต้องกินใส่นี่ ไฟแซ่บ
ตัวใหญ่ไอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
เอาสิใส่
บอกครับ
ใส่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  บ่ใส่บ่ได้กิน
ตัวใหญ่
ใส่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  ให้คือนี่ให้คือ ที่แตกกินน้ำ กิน เออ มีผล
เอาอีกคำหนึ่งบัดนี้
เอา
เฮ็ดแล้วบัดนี้
ไอ้คำหนึ่งครับเนี่ย เฮ้ย
เผ็ดน้ำจิ้ม
พร้อมกัน นะนี่นะครับนี่
ไก่เยอะคน
พริกน้อยไหมน้อยไง กัดปวดปวดคือเบา
นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใส่ซอกคอด้วยนะครับผมเอ็กซ์อุดรปากแปรของครับ
มักอะไรติดใจแค่
ว่าเพชรมาดิเบื้องหลัง
เอาแบ่งออกบัดนี้แบ่งออก
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กด
Subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ใส่ซอกคอด้วยนะครับ
เออ
เอ็กซ์อุดรปากแปรนะครับ
เออนั่นเป็นสโลแกนแกงปากแปร
อ๋อ
ปิดกากบาท